อันนี้ต้นเมาหรือบักเมาค่ะ หรือบางคนก็เอิ้นบักส้มสอย เอาไปเฮ็ดไวน์ได้ มื้อนี้สิมาโชว์ผลงานในการขยายพันธุ์นะคะ นี่ค่ะ กิ่งตอนค่ะ ใช้เวลาอยู่ประมาณ เกือบสี่เดือนค่ะ เป็นอิหยังที่ตอนยากที่สุด ค่ะอีกกิ่งหนึ่ง เคยตอนแล้วหลายๆกิ่ง ประมาณสิบกิ่ง รากจะบ่งอกค่ะ จะเป็นปูดๆแบบนี้นะคะ เนี่ยกิ่งเนี่ยเคยเฮ็ดมาแล้ว แต่ว่าก็ถอดใจ เซาตอน อันนี้กิ่งนี่ก็แม่นเคยเฮ็ด ก็มีแต่สิเป็นเนื้อปูดๆออกมา เพิ่งประสบความสำเร็จนี่แหละค่ะ แค่สองกิ่ง แต่ว่าก็ใช้เวลาหลาย อันนั้นบ่ได้ออกค่ะ อันนี้เพิ่งออกรากเดียว ผู้ใดมีก็ลองเฮ็ดเบิ่งนะคะ อย่างขี้ร้ายปลูกไว้ให้นกกินก็ยังดี หลายๆเราก็เอามาเฮ็ดไวน์เฮ็ดแยมก็ได้ เดี๋ยวงวดหน้าสินำเสนอไอ้ที่ปักชำให้เบิ่งนะคะ คลิปหน้าสิมีปักชำ ปักชำแบบควบแน่น บักเมานี่แหละค่ะ รอติดตามกันเลยนะคะเด้อฝากแหน่